โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับชาว YouTube ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube เบนซ์รถไถซิ่งคือเก่าครับ อ่ะมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงนะครับ เอฟ ซี หลายคนก็ ทักมาแหน่โทรมาแหน่โทรมาถามผมเนาะว่า เป็นเห็นใน TikTok เห็นผมลงนะครับ ว่าอ้ายใช้บันได หลายขั้นเพื่อหยังนะครับ เพื่อหยังตัวนี้นะครับ ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นงานทดลองของผมนะครับ ถ้ามันดีแล้วผมสิมาบอกต่อครับบ่แน่อาจจะ มีจำหน่ายนะครับ ถ้ามันดีถึงจะบอกต่อนะครับ ตัวนี้เป็นงานทดลองของผมนะครับก็รอ รอแค่เขานะครับ รอแค่เขาสุกนะครับก็สิได้ทดลองกันนะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวดันช่างคมกิจครับผม ในความเข้าใจของผมนะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวดันช่างคมกิจนะครับ เป็นเกลียวดันช่างคมกิจนะครับ ตัวนี้แล้วก็ โซ่ข้อนะครับ โซ่ข้อแล้วก็บันไดโซ่ข้อนี่ เป็นสเต็ปของผมนะครับ ซึ่งกำลังทดลองนะครับ ซึ่งสเต็ปของผมนี่กำลังทดลองนะครับ รอเขาสุกครับสิได้ลองให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้เป็น บันไดสิบเก้าขั้นครับ ฟังบ่ผิดครับ บันไดสิบเก้าขั้นนะครับ โซ่ข้อสองศูนย์แปดศูนย์บันไดสิบเก้าขั้น ในความเข้าใจของผมนะครับ ผมก็ สิเว้าในที่นี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นหยังคือต้องใส่บันไดสิบเก้าขั้นนะครับ เป็นหยังคือต้องใส่สิบเก้าขั้นนะครับ ก็คือว่านะครับ การที่ เขานะครับ ในความเข้าใจเลยนะครับ ในความคิดของผมนะครับ การที่สิเฮ็ดให้เขาบ่ติดคอนะครับ คอเรามันต้องเร็วนะครับ มันต้องเร็ว เร็วในที่นี้บ่แม่นว่า สิไล่ให้มันเร็วแต่คอนะแต่แต่ปากนะครับแต่ปากคอต้องเร็วนำนะครับ การไล่รถนะครับ คอเร็วนะครับ ผมก็เลย ทำการนะครับมูเล่จุดนั้นเป็นร่องคูเรียบร้อยนะครับ บางคนก็ว่าทดสเตอร์ตัวบนนะครับ ทดสเตอร์เปลี่ยนสเตอร์ตัวบนนะครับ ให้มัน รอบใหญ่รอบให้มันใหญ่กว่าเก่านะครับ หลายกว่าเก่า มันก็สิได้รอบที่ดีเพิ่นว่า แต่ความคิดผมนะถ้าใส่หลายนะครับ ถ้าใส่ใหญ่กว่าเก่า ใหญ่กว่าเก่าลงมานะครับ มันก็สิ ตัวสเตอร์น่ะมันใหญ่นะครับพวกโซ่บันไดโซ่มันก็สิติดพื้นครับบัดนี้ติดพื้นก็เฮ็ดให้เขาหนีบคอบนนะครับ ในความคิดของผมนะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจเลยนะครับทดลองเลยก็คือว่า ซื้อเหล็กซื้อโซ่มานะครับ เป็นบันไดสิบเก้าขั้นนะครับ เป็นบันไดสิบเก้าขั้นใส่ ดี ซี เจ็ดสิบครับครับผม ตัวนี้นะครับสเตอร์คอบนนี่จะเป็น อยู่ที่ เก้าฟันนะครับเก้าฟัน เพราะว่าที่ผมเฮ็ดนะครับ ที่ผมเฮ็ดให้มันทรงมันเร็วๆนั่นจักหน่อยก็คือ ตัวบนผมเป็นเก้าฟันนะครับ ซึ่งมันมีขนาดเล็กนะครับ แล้วพอ ปากใหญ่นะครับ ตามความเข้าใจของผม ปากใหญ่นะครับ กินไปปริมาณข้าวหลายครับ เกิดหยังขึ้น เกิดอาการนะครับ ข้อนะครับบ่คล่องนะครับ ข้อบ่คล่องก็คือเขามารอตรงนี้นะครับ มารอตรงนี้นะครับ คือดูดดูดบ่ทันนะครับ ดูดบ่ทันเขามารอตรงนี้ ดูดบ่ทันครับ เพราะว่าข้อมันสานะครับ ปากมันใหญ่เขามันเข้าหลายนะครับ ผมก็เลยได้ทำการใส่บันไดสิบเก้าขั้นนะครับ แต่ยังบ่ทันได้ทดลองนะครับ แต่ตามแนมๆเบิ่งน่าจะผ่านนะครับ เพราะว่าตอนผมลองน่ะรอบ สองพัน กว่าน่ะ บันไดมันเร็วนะครับ เร็วเลยนะครับซ้ำสิบเอ็ดฟันเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นมันเป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับ แต่ตัวนี้เป็นงานทดลองของผมนะครับ งานทดลองของเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ เดี๋ยวสิ test นะครับ ตอนนี้สิ test ก่อนนะครับ ถ้ามันดีจังไดนะครับ เดี๋ยวผมสิมาบอกต่อนะครับ ในหน้างานนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งจองได้เลยนะครับ แล้วงานก็สิได้เฮ็ดทยอยทยอยส่งให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานทดลองอยู่นะครับ ถ้าผ่านบ่ผ่านเดี๋ยวผมสิมารีวิวนะครับ ตัวนี้ก็คือว่าเฮาทดแทนที่เฮาสิไปใส่เพิ่มบันไดหลายทดแทนที่สิไปใส่สเตอร์ตัวใหญ่ครับ สเตอร์ตัวใหญ่มันก็สิให้ติดพื้นครับ กับเพิ่มมูเล่นะครับก็เร็วนะครับ มันก็เร็วเบิดนะครับ เพิ่มมูเล่นะครับ แต่ว่าผมแนมเบิ่งมันจะเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ บางเทื่อมันเร็วเกินมันก็บ่ดีนะครับ มันก็พังเร็วนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ผมก็เลยจัดตัวนี้นะครับ ก็คือชุดนี้ซ้ำเก่านะครับ แต่เพียงว่าเฮ็ดขั้นบันไดมันทีๆนะครับ มันสิดูดเข้าได้ดีนะครับ แต่ก็มี เอฟ ซี นะครับทักเข้ามาถามว่าอ้ายครับอ้ายอ้ายใส่หัวจรวดยี่ห้อหยังนะครับ เป็นของผมเป็นแมงป่องนะครับ แมงป่องทั้งระบบนะครับแมงหัวจรวดเป็นแมงป่องเบอร์ซูโต้ครับผม แล้วก็ราวใบมีดสิเป็นของฟาร์มเทคครับผม แผ่นรอง แผ่นรองหลังใบมีดเป็น เป็นงานสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลส สแตนเลสครับ ลูกปืนรองหลังนี่สิเป็น มันต้องใส่หกสอง มันต้องใส่หกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์ศูนย์สามนะครับ ตัวนี้หกศูนย์ศูนย์สองมันซึ่งมันน้อยอยู่นะครับ ผมสิเปลี่ยนเป็นหกศูนย์ศูนย์สามนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ แล้วก็มี เอฟ ซี ถามเขามาว่าอ้ายครับ ผมใส่นิ้วไปแล้ว มันฟาดเข้าแล้วก็ยังว่ามาดราม่านะครับมาดราม่ากันในกลุ่มเนาะว่า นิ้วยาวเฮ็ดให้ฟาดเข้าอีหลีบ่นะครับ สิมาในคลิปนี้เลยนะครับ มันนะครับ ให้นะครับให้คนที่ว่ามันฟาดเข้าน่ะไปเบิ่งรถใหญ่นะครับ นิ้วยาวนะครับ เป็นหยังจั่งบ่ฟาดเข้านะครับ นี่ครับ เพิ่นว่าว่ามาแบบนี้มันฟาดเข้านะครับ ซึ่งมันบ่แม่นนะครับ มาหน้าได้ส่ำใดแฮ่งดึงเข้าขึ้นได้ดีครับโยนเข้าเข้าปากแล้วก็ทิ่มได้ไวนะครับ มาหน้าส่ำใดแฮ่งดีนะครับโยนเข้าเข้าปากแล้วก็ทิ่มได้ไวนะครับ แต่ง่วมแม่งซี่นะครับ ถ้านิ้วเฮานะครับ องศานิ้วมันงุ้มเข้าจั่งซี้เนาะงุ้มเข้ามาปึ๊บ มันก็สิคายเข้านะครับ กวักเข้าเข้าไปมันก็สิคายได้ช้านะครับ ก็คือมันก็สิตีเข้ามาหน้านะครับ ยิ่งเฮ็ดเร็วส่ำใดนะครับ ทดรอบลูกดาวเร็วส่ำใดนี่มันแฮ่งมีผลเลยทันทีนะครับ เห็นผลเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปโทษนิ้วครับบาดนี้บ่โทษว่าเจ้าของปรับตั้งบ่เป็นนะนะครับ ของผมนี่ถามว่ามันเร็วบ่นะครับ มันก็บ่เร็วนะครับ เพียงแต่ตอนผมลงคลิปไปใน TikTok น่ะผมเร่งรอบเครื่องสูงนะครับ สูงเลยแหละ สูงเลย มันก็เลยทรงเร็วๆทรงสั้นๆนะครับ แต่เกี่ยวอีหลีบ่ได้ใส่รอบเครื่องปานนั้นนะครับ เร่งให้เบิ่งซื่อๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี พันนะครับ ขยายปาก ดี ซี เก้าห้านะครับก็ประมาณนี้แหละครับอ่ะโอเคครับผมสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจที่สิเช็ครถนะครับ เช็ครถหน้าปีนะครับ เช็ครถหรือว่าบิวนะครับ แก้พันคอนะครับ รับจบนะครับ ดี ซี หกสิบหอน ดี ซี ร้อยห้านะครับร้อยแปดนะครับ รับจบนะครับ อาการติดตู้ก็ลองทักแชทมาสอบถามเบิ่งนะครับ ตัวนี้ หรือว่าที่เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เจ็ด หก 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 สี่ แปด นะครับ ช่างเบนซ์รับสายครับผม นี่ก็สิเป็นงานนะครับ ไปใส่โซ่ข้อใหญ่ให้ ดี ซี เก้าสาม นะครับ อยู่มหาสารคามนะครับ อยู่มหาสารคามนะครับ เดินทางพรุ่งนี้ครับผม ของครบแล้วนะครับ ก็เป็นสเตอร์ก็สิเป็นที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดฟันนะครับ สิบเอ็ดฟัน บันไดจะเป็นบันไดแท้นะครับ แล้วก็จับน็อตนะครับ เป็นจับน็อตนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ เป็นโซ่สองศูนย์แปดศูนย์ครับผม ใส่ ดี ซี เก้าสาม นะครับ แล้วก็สิมีคันนี้สิมีสเต็ปแก้พันคอนำนะครับ ของ ดี ซี เก้าสาม นะครับ อ่ะ โอเคครับผม คันสนใจจะได้ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เจ็ด หก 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 สี่ แปด นะครับ รับจบทุกอาการนะครับบ่ว่าสิเป็นติดคอติดปากติดตู้นะครับ หรือว่าเขาบ่สะอาดนะครับ ลองโทรมาสอบถามราคาเบิ่งได้นะครับ หรือว่าตัวใดที่พอเฮ็ดได้ผมก็สิแนะนำไปนะครับ อ่ะโอเคครับผม มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม YouTube นะครับ ช่องเบนรถไถซิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ